ทำไมพอร์ตถึงแตกแบบแรกนะ super high risk เช่นหุ้น corner หุ้นปั่น หรือว่าเล่นหุ้นแบบวิ่งตัดหน้ารถ10ล้อเนี่ยเพื่อเก็บเหรียญบ่อยๆ แม้กระทั่งเพื่อนที่ลงทุนแนวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยบางทีอยู่กับหน้าจอนานๆเนี่ยก็มีวิ่งสวนกันไปเหมือนกันนะครับ อีกแบบหนึ่งคือซื้อพวกเหรียญมีมอย่างเงี้ยนะเป็นพวก digital asset นะฮะซึ่งไอ้แบบแรกเนี่ยเรียกว่า super high risk แบบที่ 2 คือเล่น leverage เช่น DW put call นะเล่น margin หรือว่าเล่น block trade ของพวกนี้เล่นได้ไหม ได้นะครับ ลงทุนได้มันสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้หรือว่า hedge ความเสี่ยงได้ แต่เราต้องเข้าใจมัน แล้วแบบสุดท้ายนะครับ others ที่ทำให้พอร์ตแตกเนี่ย เช่นforex หรือว่า M888 รู้จักไหมคืออะไรมาเก๊า888 ไม่นับพวกแบบพวก scam หรือพวกอื่นๆ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดพอร์ตแตก ถ้าท่านไม่อยากพอร์ตแตกท่านหลบสิ่งเหล่านี้คำถามมีอยู่ว่า ถ้าผมหลบสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วอ่ะพอร์ตแตกได้ไหมคำตอบคือมีแบบเกือบแตก